สบายดีทุกๆคนมื้อนี้เอมี่ก็มาย่างเลาะเล่นแล้วก็มาออกกำลังกายคือเก่าคือเดิมแล้วก็สิถ่ายวิวถ่ายบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมคือเก่าคือเดิมหั่นล่ะแล้วก็มื้อนี้เอมี่ก็สิไปย่างอ่าเอ่อตลาดแถวบ้านพ่อแม่พี่น้องเพิ่นขายเพิ่นขายของสดเนี่ยอยู่อยู่นี่แหละอยู่ใกล้ๆนี่เห็นบ่เออบ่อนน่ะเห็นบ่เออก็บ่ฮู้ได้มื้อนั้นเอมี่กับแฟนก็พากันย่างไปแบบว่าแบบบังเอิญหั่นล่ะก็เลยไปเจอเนาะมื้อนี้เอมี่ก็เลยสิแบบว่าไปซื้อของมื้อนั้นไปก็บ่ได้เอาเงินไปนำแล้วก็บ่ได้เอาถุงช้อปปิ้งไปนำก็เลยบ่ได้ซื้ออีหยังย่างไปเบิ่งซื่อๆหั่นล่ะไปเดี๋ยวเอมี่สิพาย่างไปเลาะเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อวิวเอาบรรยากาศหลังฝนหยุดตกมาฝากท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเงียบสงบดีคักขนาดอยู่แถวรอบนอกมันก็ดีจังซี่ล่ะเว้าแล้วเราก็ได้พุ่นบรรยากาศโอ้สดชื่นขนาดพ่อแม่พี่น้องอากาศบ่ได้หนาวได้แต่ว่าเอมี่ก็ใส่เสื้อแขนยาวมาซื่อๆพี่น้องเอ้ยดอกไม้นะแต่สะอ่อนคักเนาะดอกสีม่วงนะงามคักขนาดโอ้ยบรรยากาศมีกานำเด้อกาก็หลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นกำปึกอยู่ทางพุ่นทางพุ่นหลายแท้หลายว่าบินเกือบอันขี่ใส่หัวข่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ย่างไปย่างมาก็มาฮอดร้านเพิ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ใกล้ๆเองย่างมาก็แป๊บเดียวก็มาฮอดแล้วก่อนจะเข้าร้านเพิ่นก็มาเจอดอกไม้สวยงามคักขนาดหลากหลายสีงามแท้งามว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่อนนี้เอมี่จะว่าตลาดสดก็บ่แม่นจะว่าห้างซุปเปอร์มาร์เก็ตก็บ่แม่นพ่อแม่พี่น้องมันเป็นบ่อนที่เพิ่นขายพวกเอ่อพืชพันธุ์ไม้ขายของตกแต่งบ้านหั้นล่ะไปแต่ว่าเพิ่นก็มีของขายนำเนาะมีพวกดอกไม้มีพวกเอ่อต้นไม้อิหยังก็หลากหลายนานาชนิดหั้นล่ะไปแต่ว่าคันบ่สังเกตอีหลีก็สิบ่รู้เนาะเราก็ต้องอ่านป้ายหั้นล่ะขนาดเอมี่ก็ย่างกายไปกายมาก็ย่างมาตลอดก็บ่รู้เดะนี่ว่าข้างในมันมีของขายหลายแบบนี้หั้นล่ะไปก็บังเอิญมื้อหนึ่งเอมี่กับแฟนเราก็เลยแบบเออลองเข้ามาเบิ่งก่อนนะพอเข้ามาแล้วจนอึ้งจนว่าตกใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอดีว่าเอมี่ก็มักซื้อของแบบนี้หั้นล่ะไปเบิ่งดูนี่ก็สะออนคักอันนี้ก็เป็นใบเบโสงามแท้งามว่าพ่อแม่พี่น้องแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกสมุนไพรอิหยังต่างๆเนาะใบมงใบมิ้นพวกต้นหงต้นหอมอิหยังเพิ่นก็เฮ็ดเป็นกระถางไว้แบบนี้ล่ะเราก็ซื้อยกไปเลยอันนี้ก็จะเป็นใบหอมลาบนี่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยย่างมานี่ก็จะเป็นพวกโซนเอ่อต้นไม้ดอกไม้หั้นล่ะไปมีมีหลายคักขนาดใหญ่อยู่เดะนี่นะอันนี้ก็จะเป็นพวกโซนขายเอ่อดอกกล้วยไม้เนาะเอองามแท้งามว่าหลากหลายสีคักขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยย่างมาอีกบัดนี้เอมี่ก็มาเห็นอันต้นไม้อันนี้เนาะเออจักเพิ่นเอิ้นว่าต้นอิหยังเบิ่งดูนี่มันเบิ่งเป็นแปลกๆบ่พ่อแม่พี่น้องเนาะมันเบิ่งเป็นจั่งใดบ่นี่เอมี่ว่านี่ก็ข้อยก็บ่เคยเห็นจักเทื่อดอกข้อยก็เลยเออถ่ายมาฝากท่านผู้ชมเบิ่งก่อนนะแล้วก็ดอกอันนี้คือกันเอมี่ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเดะเออแต่ว่าก็งามงามเบิ่งไอ้นี่มันเบิ่งแปลกสำหรับเราหั้นล่ะแต่ว่าคนอื่นที่เห็นดูแล้วเพิ่นก็คือสิบ่เบิ่งแปลกดอกดอกอันนี้ก็คือกันสวยงามแบบแปลกๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วบัดนี้ก็ย่างมาอีกโซนนี้ก็จะเป็นขาย เอ่อ พวกผักพวกผลไม้อิหยังต่างๆเนาะ ก็อยู่ในแบบว่าอันโกดังเดียวกันนี่ล่ะ สิเอิ้นว่าโกดังก็แม่นหั้นล่ะไป แล้วบัดนี้ของที่เพิ่นขายอยู่นี่ส่วนหลายก็จะเป็นของจากฟาร์มหรือว่าของแบบว่าปลูกแบบออร์แกนิกหั้นล่ะไป บางอย่างค่อนข้างเอ่อ บางบางอย่างราคาอยู่นี่ก็ค่อนข้างราคาสูงเดะ เออ เท่าที่เอมี่แบบว่าเปรียบเทียบเบิ่งกับห้างซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปหั้นล่ะไป แต่ว่าอยู่นี่มันก็ของบางอย่างมันก็สดก่อนกันจั่งซี้นะ ก็มีหลากหลายให้เลือกเดะ ส่วนหลายคนที่มาซื้ออยู่นี่ก็สิเป็นคนพื้นที่เนาะ เออ มันอยู่รอบนอกคักขนาดเดะนี่พ่อแม่พี่น้อง ย่างมานี่มันก็สิเบิ่งเงียบเงียบเดะ แทบจะบ่รู้เลยหั้นล่ะ บ่รู้ว่ามีคนแบบว่ามาชอปปิงซื้อของบ่หั้นล่ะไป เพราะว่ามันก็อยู่ใกล้ๆบ้านแถวเอมี่เนาะ เอมี่ก็ย่างไกลไปไกลมาอยู่นี่ตลอดหั้นล่ะไป ย่างมาอีกโซนนี้ก็สิเป็นขายพวกเอ่อพาสต้าพวกเส้นสปาเกตตีอิหยังต่างๆเนาะ ส่วนหลายเอมี่ว่าก็จะเป็นพวกของโฮมเมดหั้นล่ะ เออ แล้วก็อีกเอ่อโซนนี้ก็จะเป็นขายพวกเอ่อข้าวโอ๊ต อืม ข้าวโอ๊ตกินสุขภาพตอนเช้าหั้นล่ะไป ก็มีขายพวกเม็ดธัญพืชอิหยังนำหั้นล่ะ หลากหลายให้เลือกคักขนาด เออ เบิ่งอยู่ข้างนอกก็เป็นคือน้อยๆน้อยๆนี่แหละ แต่ว่าพอเข้ามาข้างใน โอ้โฮ นอกจากจะเป็นของของตกแต่งบ้านตกแต่งสวนแล้วก็ยังมีพวกผักพวกอิหยังแบบนี้ก็สุดใจแม่ใหญ่สอนเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านเอมี่หั้นล่ะไป เออ แล้วก็นอกจากนี้เพิ่นก็มีพวกขนมปังขายนำเนาะ เออ หั้นล่ะ เลิศๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นออกเค็มๆซื่อๆเดะนี่บ่ได้มีรสชาติหวานเด้อ อันเห็นเม็ดใหญ่ๆหั้นเกลือเด้นะพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้เอมี่ก็ซื้อของเสร็จแล้วบัดนี้ก็สิย่างกลับบ้านเด้อ อ้าว ก่อนจะกลับบ้านก็แวะถ่ายหมากกอก เอ่อ เอ่อ ที่เพิ่นมาเฮ็ดน้ำมัน olive oil แล้วมาฝากท่านผู้ชมก่อนเนาะ บัดนี้ก็กลับบ้านเด้อพ่อแม่พี่น้อง